ซึ่งเราคิดว่าช่องทางนี้น่าจะทำเบี้ยประกันให้เราเราตั้งเป้าไว้นะฮะไม่น่าจะต่ำกว่าร้อยล้านนะฮะเราตั้งตั้งเป้าไว้ร้อยล้านนี่ถือว่า
ครับ ครับ
ต่ำมากๆนะครับ
ไอ้เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นมาหรือจะเริ่มกันจริงๆปีหน้าครับ
เรื่องนี้เราจะเริ่มกันประมาณปีหน้า
ปีหน้าอืม
นะครับตอนนี้เราเรากำลังเซตระบบอยู่
ครับ
นะเซตระบบแล้วก็ เซตทีมงานอยู่นะฮะซึ่งเราได้ผู้มารับผิดชอบโปรเจกต์นี้แล้ว
ครับ ครับ
นะผู้มารับผิดชอบโปรเจกต์นี้ก็คือ คุณวันชัย นะคุณวันชัยนี่เมื่อก่อนเขาทำงานอยู่บริษัทสยามซัมซุงประกันชีวิต
อืมครับ ครับ
นะเขาก็ออกมาออกมาผมก็ไปเชิญชวนมาว่าให้ให้มาให้มาทำโปรเจกต์นี้
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่เขามีความถนัดอยู่แล้ว
อืมครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าเรากำลังวางแผนที่จะ รับ รับคนเข้ามาทำงานในด้านนี้
ครับ
นะซึ่งเราคิดว่าเราจะมีทีมงานทางด้านนี้สักประมาณ สี่กลุ่ม นะให้ช่วยกันทำงาน
อืมครับ
นะฮะ
สี่สี่กลุ่มที่ว่านี้คือ
สี่กลุ่มเนี่ยกลุ่มหนึ่งประมาณสามคน
อ่าครับ
<laughs> เพื่อเพื่อไปช่วยกันทำงานนะ
ครับ
ก็คือจะจะมีทั้งหมดสี่ทีมทีมละสามคนรวมแล้วก็สิบสองคน
ครับ
สิบสองคนก็ถ้าเกิด วันหนึ่งก็สามารถออกไปพร้อมกันได้สี่บริษัทเลย
อืมครับ
นะฮะเพื่อจะทำในรูปแบบเร็วนะฮะแต่เราจะแบ่งกันกันว่าใครจะรับผิดชอบสหกรณ์ใครจะรับผิดชอบบริษัทเอกชน
อืมครับ
นะฮะ
อืม
นี่คือแนวแนวทางที่เราจะทำนะฮะ
เดี๋ยวครับปีหน้านี่เราวางเป้าไว้ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากครับใหญ่มาก
พนักงานทั้งหมดมีกี่คนครับ
ถ้าพนักงานในด้านการตลาดเรานะฮะเราคิดว่าถ้าเรารับคนใหม่เข้ามานะปีหน้าไม่น่าจะเกินยี่สิบคน
ทำไมเราใช้
<laughs> ครับ
พนักงานแค่ยี่สิบคนทำเบี้ยถึงพันล้านนึง เราทำได้เหรอครับ
ครับก็คือ พนักงานของเราหนึ่งคนเนี่ยมีเบี้ยประกันเนี่ย ประมาณไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบล้านบางคนมีเป็นร้อยล้านก็มี
อืม อืม
นะครับเพราะว่าพนักงานของเราเนี่ยที่เราส่งเข้าไปทำงานเนี่ยเราฝึกอบรมหรือว่าเรา เสนอช่องทางให้เขาเข้าไปติดต่อลูกค้าเนี่ย
ครับ
จะเป็นลูกค้าองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้น
อืมครับ
ซึ่งเขาไปทำงานเคสเดียวเขาได้ละสิบล้าน
อืม
นะเขาทำงานสองเคสเขาได้แล้วยี่สิบล้าน
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่า กว่าที่เขาจะเข้าใจแนวทางการตลาดตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลา
ครับ ครับ
พนักงานมาอยู่กับผมเนี่ยมีประสบการณ์จากบริษัทประกันมาเยอะแยะนะครับทำงานบริษัทประกันมาห้าปีสิบปีถ้ามาอยู่ที่นี่ก็ต้อง
อืมครับ
ติดตามเราไปดูงาน
ครับ
วิธีการทำงาน บางคนเนี่ยมาติดตามผมดูงานกว่าจะเข้าใจคอนเซปต์งานต้องใช้เวลาสองปี
ครับ
นะฮะสองปีสามปีบางคนก็เร็วหน่อยปีเดียวนะฮะ
อืม อืม อืม
พอเขาเข้าใจเสร็จเขาก็สามารถออกไปทำงานได้
อืม
พนักงานหนึ่งคนเนี่ยกว่าจะทำงานเป็นเนี่ย ถ้ามีพื้นฐานจากบริษัทประกันมาแล้วมาอยู่กับผมเนี่ยก็ต้องมาเรียนรู้งานอย่างน้อยหนึ่งปี
ครับ
นะฮะถึงผมจะปล่อยมือให้เขาไปทำได้
ครับ
นะ
การทำงานกับ เอ จี เอ นี่ยากไหมครับ
ถ้าถามว่า คนจะเข้ามาทำงานกับ เอส จี เอ ยากไหมยาก
ครับ
เพราะว่าเราคัดเลือกคนมาก
อืมครับ
มีคนมาสมัครงานกับเราเยอะแยะไปหมดเราไม่เอา นะเราจะคัดเลือกคนมากเพราะเราถือว่าคนน้อยมีคุณภาพดีกว่าคนมาก ไม่มีคุณภาพ
อืมครับ
นะเราก็เลยเน้นว่า คนหนึ่งคนเนี่ยต้องมีความสามารถมีเบี้ยประกันไม่ต่ำกว่าร้อยล้าน
อืม
นะที่เราตั้งไว้นะเราเราจะตั้งแล้วคุณมาอยู่กับผมสามปี ในสามปีนี้คุณต้องมีเบี้ยร้อยล้าน ไม่ใช่ว่าคุณมาอยู่กับผมปีนี้คุณมีเบี้ยร้อยล้านนะ
อืม อืม
<laughs> ไอ้นั่นเป็นเรื่องของความเพ้อเพ้อเพ้อฝัน
เพื่อฝันอาครับ
นะซึ่งหลายๆบริษัทชอบเพ้อฝันแบบนี้
เออครับ
ใช่ไหมฮะ ไม่มีใครมาอยู่ปีแรกมีเบี้ยร้อยล้านเป็นเรื่อง
อืม อืม
เรื่องเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย
อืม
นะต่อให้เก่งมาจากไหนก็แล้วแต่พอเปลี่ยนบริษัทปั๊บจะไม่มีเบี้ยร้อยล้านเนี่ยเป็นเรื่องของเพ้อฝันนะเขามามีเบี้ยร้อยล้านปีแรกปีถัดไปเขาก็ลาออกไปอยู่ที่อื่น
ครับ อืม อืมครับ
นะแต่ของผมเนี่ยมาอยู่กับผมเนี่ยเบี้ยร้อยล้านก็คือปีแรกต้องมาเรียนรู้งานก่อน
ครับ
นะ ปีที่สองแล้วถึงค่อยๆเริ่มทำงานปีที่สามเบี้ยทะลุเลยครับ
เออครับ อืมครับ
นะก็พนักงานเราก็เลยมีน้อยเพราะกว่าจะสร้างคนได้สักคนนี่โอ้ยากมากครับ
อืมครับ ปีที่ผ่านมานี่ เอส จี เอ คาดว่าประมาณหกร้อยยี่สิบล้านใช่ไหมครับพันล้านนี่ถือว่าโตเท่าหนึ่งเลย
ครับ ครับครับ
แล้วเรามองตลาดประกันชีวิตยังไงครับ ไอ้ตลาดประกันนะครับในปีหน้านี่ครับ
ครับ ตลาดประกันปีหน้าเนี่ยผมก็มองว่า ยังไงยังไงมันก็ต้องโต นะฮะ
ปัจจัยอะไรครับ
อันดับแรกเลยคือหนึ่ง ค่าครองชีพในในประเทศไทยมันสูงขึ้น เมื่อค่าครองชีพสูงขึ้นเนี่ยทุกคนก็ต้องหาวิธีการป้องกัน
ครับ
อย่างเช่นเรื่องค่ารักษาพยาบาล
ครับ
ถูกไหมครับ ใครมีภาระเรื่องหนี้ก็ต้องก็โดนบังคับทำประกันทางอ้อมอยู่แล้ว
ครับ
ใครมีภาระเรื่องครอบครัว ก็ต้องทำประกันชีวิตอยู่แล้ว
อืมครับ
นะเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยมีความรับผิดชอบสูงขึ้น
ครับ
นะประกอบกับมีค่าครองชีพสูงขึ้นมันก็เป็นอะไรที่ บีบบังคับโดยทางอ้อมแล้วก็ กระแสการทำประกันมันแรงมากนะฮะไม่ว่าทางสื่อทางคปภ.ออกประชาสัมพันธ์ทีมาก
อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของพรบรถยนต์
อืมครับ
พรบมอเตอร์ไซค์ตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นนะฮะให้คนรู้จักประกัน
อืม ประกัน
พอเกิดเหตุล้มปั๊บทุกคนจะถามว่ามีประกันแล้วหรือยัง
อาครับ
นะฮะนี่คือเป็นตัวหลักผมว่าเกิดจากการที่คนไทยเริ่มต้นจะ มีกฎหมายพระราชบัญญัติ คุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถขึ้นมาทำให้คนไทยเกิดการตื่นตัวในเรื่องของการทำประกัน
อืมครับ ครับ
นะมันก็เลยทำให้ตลาดประกันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ละปีนี่ไม่เคยต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืมครับใช่
ถูกไหมฮะถึงปีหน้านี้ก็เห็นเขาประเมินกันว่าน่าจะอยู่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ซ้ำไป
อืมครับ
นะผมว่าไม่ใช่ สิบห้านะเผลอๆโตมากปีหน้า
อืม ครับ
นะครับ
แล้วกับ เอส จี เอ ล่ะครับ
เอส จี เอ ปีหน้าเราตั้งเป้าโต
ครับ เท่าหนึ่งเลยอาครับ
เท่าหนึ่งนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อา ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะโตเกิน เพราะว่าที่เราตั้งเรามั่นใจเนี่ยเพราะเราขยายช่องทางตลาดที่ได้คุยมามามาก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม อืมครับ
ประกอบกับเราเพิ่มกำลังคนเข้ามาด้วย
อืมครับ
นะฮะ ยังไงยังไงผมก็มั่นใจว่าโตเดี๋ยวสิ้นปีหน้าเรามาคุยกันอีกรอบหนึ่ง
อาครับ
ครับ
แล้วเราปีหน้าเราแบ่งสัดส่วนตลาดยังไงบ้างครับจากปีสี่สิบหกสิบใช่ไหมฮะ
ปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าในกรุงเทพเราจะโต นะฮะในกรุงเทพเราเนี่ยน่าจะขยับจากสี่สิบเนี่ยมาเป็นหกสิบ
อืม
นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตอนนี้คือถ้าเราทำได้พันล้านเนี่ยเราตั้งเป้าหมายในกรุงเทพเนี่ยให้ได้อ๋อไม่ใช่ฮะเราตั้งเป้าหมายในกรุงเทพเนี่ย ให้ได้ประมาณหกร้อย หกร้อยล้าน
อ่าครับ
นะฮะ เราตั้งเป้าหมายกรุงเทพได้หกร้อยล้าน
ครับ
นะเพื่อทำให้ได้พันล้านไม่ใช่ว่าเราตั้งเป้าหมายต่างจังหวัดสี่ร้อยล้านนะฮะ
ครับ
เราตั้งเป้าหมายกรุงเทพหกร้อยล้านเราคิดว่าหกร้อยล้านเนี่ยทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะนั่นคือหลักหลักคิดนะฮะ
ครับ
เมื่อทำได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราตั้งต่างจังหวัดอีกหกร้อยล้านหกร้อยล้านทำได้
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็ได้ ก็ก็ได้พันล้านเวลาเรา
อืมครับ
คุยกับทีมงานของเรานะ
อืมครับ
นะตัวเลขที่แท้จริงนะฮะ เราคิดว่าปีหน้าเนี่ยในกรุงเทพเราจะขยับสูงมาก
อืม
นะสูงมาก
มั่นใจอะไรในศักยภาพตลาดกรุงเทพเพราะทุกวันนี้โอ้โหแย่งชิงกันมากเลยเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะมากเลยในกรุงเทพนะครับ
สิ่งที่เรามั่นใจคือตอนนี้เรามีฐานข้อมูลลูกค้าที่เขาทำประกัน
อ๋อครับ
ในกรุงเทพเนี่ยเรามีฐานข้อมูลลูกค้าอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าองค์กร
อืม
ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่เราใช้เวลาสำรวจ
ครับ
นะตรวจสอบนะ
ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็เราเป็นช่วงที่เราก็มาเตรียมแผนงานว่าในสี่ร้อยกว่าองค์กรที่เรามีฐานข้อมูลอยู่เนี่ยเราจะไปที่ไหนก่อน
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเราคิดว่าในสี่ร้อยกว่าองค์กรเนี่ยถ้าเราได้มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปดสิบหน่วยงาน นะแปดสิบหน่วยงานเนี่ยถัวเฉลี่ยหน่วยงานละห้าสิบห้าล้าน
อืมครับ
ก็คือสี่สิบล้านละ
อืมครับ อืมครับ
นะฮะว-, ว- วิธีการทำงานนะฮะอันดับแรกคือเราต้องมีฐานข้อมูลก่อน
ครับ อืมครับ พี่มองทิศทางปีหน้ายังไงเพราะเพราะการแข่งขันทางช่องทางอื่นๆอย่างตัวแทนเขาก็เริ่มมีการพัฒนาเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน bancassurance ก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากแล้วโบรกเกอร์อย่างเราเนี่ยครับจะเอาอะไรไปสู้เขา
ตัวแทนเขาปรึกษาทางการเงินก็คือเฉพาะเป็นรายบุคคล
อืมครับ
นะฮะซึ่งเป็นตลาดที่เราไม่ทำอยู่แล้ว
อืมครับ
นะฮะเป็นรายบุคคลเข้าไปเคาะประตูถึงบ้าน
ครับ
นะนั่นคือตัวแทน
ครับ
อของแบงก์เขาก็จะทำเฉพาะตลาดที่เข้ามาติดต่อเขา
เฉพาะลูกค้าเดินเข้ามาหา
ลูกค้าที่เข้าที่เข้ามาติดต่อเขา
เพราะเขาไม่ออกไปหาลูกค้า
อ่า
ครับ
นะฮะเขาเขาแทบไม่ได้ออกไปหาลูกค้าส่วนมากเขาจะใช้ลูกค้าที่เดินมาติดต่อเขา
ครับ อืมครับ
นะครับ ส่วนของเราเนี่ย เราใช้ องค์กร กระจายข่าวให้เรา
อืม
ผมยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นหน่วยงานหนึ่งมีพนักงานสักสี่ร้อยคน
ครับ
นะเราก็ติดต่อหน่วยงานนะแล้วหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานเนี่ยกระจายข่าวพนักงานสี่ร้อยคนให้รู้ว่าเนี่ยเรามี
ครับ
product ตรงนี้จะมาทำประชาสัมพันธ์วันนี้แล้วสี่ร้อยคนเขาก็
อืม
มาคิดง่ายๆเราไปขายครั้งเดียวเราพบคนได้สี่ร้อยคนแต่ตัวแทนไปขายครั้งเดียวพบคนได้หนึ่งคน
อืม อืมครับ ครับ
ถูกไหมฮะนี่คือความแตกต่าง
อืม
เราไปขายครั้งเดียวบางครั้งเราอาจจะเก็บ เก็บใบสมัครมาได้ยี่สิบใบสามสิบใบ
ครับ ครับ
นะฮะนี่คือเป็นเรื่องที่แตกต่าง
ครับ
เพราะว่าลูกค้าที่เราขายเนี่ยเราจะขายโดยผ่านระบบองค์กรทั้งนั้น
ครับ
นะเราไม่ได้ไปเคาะประตูบ้านขายนะ
อาครับ
เราจัดทีมงานไปอยู่ที่เอ่ออย่างเช่นบริษัทก มีพนักงานสี่ร้อยคนเราก็ให้ทีมงานไปอยู่
ครับ
เราก็ไปจัดบูธที่นั่นสักอาทิตย์หนึ่งไปนั่งอยู่อาทิตย์หนึ่งเลยเนี่ยแต่ละอาทิตย์เขาก็มาติดต่อ
ครับ ครับ
เราก็ทำประชาสัมพันธ์อยู่ที่นั่น
อืมครับ
นะก็คิดว่าประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่า ตอนนี้คือคนก็อยากจะทำประกันเยอะ
อืมครับ
จ่ายเบี้ยเป็นรายปีมันก็แพง
อืมครับ
ถ้าเป็นตลาด worksite ก็จ่ายเบี้ยเป็นรายเดือน
อืม
นะฮะ
อาครับ
เบี้ยประกันปีละ สองหมื่นแทนที่จะจ่าย
ครับ
สองหมื่น
ครับ
ก็จ่ายเดือนละ สองพัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็จะทำให้โอกาสตัดสินใจง่ายขึ้น
อืมครับ
นะฮะ